การที่คุณ ไพฑูรย์ลงรอบนี้นะครับคุณไพฑูรย์ลงในนามอิสระนะครับ คุณไพฑูรย์ลงในนามอิสระนะครับฉะนั้น เมื่อคุณไพฑูรย์ลงนามอิสระเนี่ยก็ไม่ควรใส่เสื้อพรรคเพื่อไทยติดบอร์ดนะครับติดบอร์ดหาใส่หน้าหน่วยเลือกตั้งปรากฏว่า ปรากฏว่าคุณไพฑูรย์เนี่ยก็ยังใช้เสื้อในนามพรรคเพื่อไทยใส่บอร์ดไว้อยู่นะครับซึ่งแน่นอนครับเป็นความผิดอาจจะเป็นความผิดในข้อสังเกตของประชาชนที่สังเกตในการเลือกตั้งรอบนี้ว่ากกต.ทำไมถึงให้มีการเลือกตั้งได้เพราะว่า คุณไพฑูรย์เนี่ยไม่ได้รับการรับรองจากพรรคเพื่อไทยนะครับเมื่อ คุณไพฑูรย์ไม่ได้รับการรับรองจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยแต่กลับลงในนามพรรคในโลโก้ของพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยทำให้ประชาชนสับสนนะครับจึงเกิดการร้องเรียนกันเกิดขึ้นครับอ่า อ่าเดี๋ยวผมพาไปฟังชัดๆว่าเขาคุยอะไรกันนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
ก็ตอนนี้ในขั้นตอนที่เขากำลังดูว่าเป็นไงบ้างมีปัญหายังไงบ้างนะครับเขาก็รับเรื่องแล้วนะครับในส่วนของเนี้ยมันจะเป็นขั้นตอนในการนับคะแนนว่าเป็นไงบ้างนะครับ
ไอ้คำ อะไรล่ะจะไปนับคะแนน วันนี้จะนับได้ยังไง ไม่มีการประกาศผลใดๆทั้งสิ้น
เดี๋ยวก่อนนะครับท่านเดี๋ยวก่อนท่านเดี๋ยวท่านเดี๋ยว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 ขออนุญาตชี้แจง เดี๋ยวผมขออนุญาตชี้แจงกับพี่น้องประชาชนอย่างนี้นะครับ หลังหลังจากที่ผอเนี่ยสับสนแล้วนะครับ
โทษนะครับ
แล้วก็รองสารวัตรก็ยังสับสนอีก วันนี้เนี่ยเขามาเรียกร้องอะไร เขามาเรียกร้องอะไรเขามาเรียกร้องว่าโลโก้เนี่ยมันผิด ถูกไหม คือตอนนี้เนี่ยพี่ฟังผมนะประชาชนเนี่ยต้องการคำชี้แจงของผอว่าทำไมถึงไม่เปลี่ยนเอกสารที่เป็นโลโก้เนี่ยแผ่นเดียวเนี่ยทำไมไม่เปลี่ยนให้พี่น้องประชาชนออกมาบอกกับพี่น้องประชาชน อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะพูดอะไรเดี๋ยวเราระบายนะจะขอสุภาพนิดนึงเจ้าหน้าที่ตำรวจขอด้านหลังแล้วกัน นะครับเป็นมีมีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยอย่างเดียวอย่ามากระชิดตัวนะครับอันนี้ผมพูดแบบกลางๆนะเพื่อการขอขอเชิญด้านนู้นเลยฮะเขาไม่ตีกันเองหรอกฮะตรงนี้ครับ หัวเราะจริงๆหัวเราะจริงๆถ้าแบบนี้มันจะยิ่งรุนแรงใหญ่นะครับอันนี้เรื่องจริงนะเรื่องจริงขอเชิญ ผมไม่ได้พูดอ่ะผมไม่ได้พูดนานแล้วแต่ขอพูดนิดนึง โอเค คอยดูเลยว่าใครตีกันแล้วเดี๋ยวว่ากันโอเคเดี๋ยวดูแลให้เอาพอเอาสุภาพสุภาพแล้วจะเรียบร้อยเราจะกลับบ้านนะครับสัญญานะโอเค
พอลงคนเดียวก็จบแล้ว
เอาอย่างนี้นะครับ
ตอนนี้ข้อเรียกร้องก็คือขอให้ผอ.เขตหนองจอกลงมานะครับลงมารับเรื่อง
พูด หมายความว่าเราจะ
คำตอบ
สุภาพเรียบร้อย
กับพี่น้องประชาชนนะครับว่าจะรับรองผลการเลือกตั้งวันนี้หรือไม่
ถ้าหากว่าท่านผอเนี่ย